รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมจะได้พบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น How to การจัดการเรียนการสอนให้มีความสุขกับวิถีชีวิตใหม่ New Normal โรงเรียนชุมชนวัดถัมภาวาสเสาอุทิศจังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สาม สิบ โรงเรียน Best Practice ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต สอง โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนคำกุงประชานุกูล จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง และในช่วงของครูดีศรีสปทสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูนุกูล ทองรักษา คุณครูจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยจังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบหก กับตอนที่มีชื่อว่าครูผู้สร้างศิษย์ ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป